ครับ ก็วันนี้ไม่อยู่บ้านเราพามา เที่ยวเนาะ อันนี้เรามาชามใต้ แต่ว่าเราอ่ะจะไปนอนที่อะไรนะเพชร ก็คือย้อนกลับไป ก็ที่พักเป็นไงเดี๋ยวไปดู แต่ว่าอันนี้ก็คือทุกที่ที่เรามาเที่ยวที่เนี่ย เราจะมากินร้านอาหารทะเลก็คือร้าน ร้านนี้นะครับ ก็คือทะเลเผาเบอร์เก้า เรามากินร้านนี้ประจำนี่ นี่ร้านนี้นะ นี่ก็คืออยู่ริมเลยชะอำใต้กดแมปได้เลยชะอำใต้นี่แล้วก็นี่ร้านนี้นะครับผึ้งทะเลเผาเบอร์เก้านี่ ปึ๊บนี่ อยู่ริมเลยนี่ถนนเลยนี่นะก็ลองไล่ดูนะครับก็คือชะอำใต้ นี่ ปูสดสด ราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงเนาะ ตัวนี้ กุ้ง คือของที่นี่สดนะครับรับประกันเลยแล้วก็ไม่มีหมกเม็ดไม่มีแบบสลับของนะนี่คือร้านที่กินประจำนี่เลยนี่หอยแครงกุ้งแช่บ๊วยหอยตลับ แมงภู่นี่ปลา นี่ก็ตาก็ยังใสๆอยู่นะ นี่นะร้านก็ประมาณนี้ คือมาวันนี้ก็คนจะน้อยหน่อยเพราะเรามาวันศุกร์ นะนี่ แบบเหมือนที่รัฐบาลบอกไง วันศุกร์เที่ยวได้อะไรนะนี่ เราก็เที่ยววันธรรมดานะครับนี่ ก็โล่งเลยนี่สบายสบายชิลๆนะครับอันนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงอืม เอ่อค่อยดูอาหารกัน ไป อืมปูอันนี้ครึ่งโลมั้งใช่ไหมสามตัว
แปดขีด
แปดขีดกับโล อืม นะครับหนึ่ง ทุบมาแล้วกล้ามเกิบ มีปลาพง
อืม
ร้อยห้าสิบ หนึ่งซีอิ๊ว อืม ดู สุดท้ายมาดูค่าใช้จ่าย อืม ชุบชุบอ่า อันนี้มา สันเขื่อนนะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
กลัวฝนเหรอลงมาดูดิสวยมากเลย
ดู นี่ แต่ว่าฝนมันตกเว้ย
แหมเมื่อกี้เดินได้ไม่เปียกเนาะ
ดูดิ <coughs> สุดยอดเลยดู
ไม่ลงมาดูดิมันส้วย
โอ สวยจริง นี่ดูวิว อืม
เออ
ก็อันนี้เราถึงที่พักกันนะครับ แต่เนื่องจากอย่างเงี้ยแหละหน้าฝนเนาะเรามาหน้าฝน มันก็เลยฝนตกนี่ ทางเข้านะดูดิดูฝนดินี่ฟืบ คือรีสอร์ทสวยมากเลยนะอันนี้ ก็คือมาสี่คนนะครับห้องนอนได้สี่คน อ่าเหมือนซื้อโปรโมชั่นมั้งมัน สองพันแปดร้อย ก็คือมี อาหารเช้าแล้วก็มีเซตหมูกระทะให้ตอนเย็น นะอันนี้ห้อง ที่เราได้ อยู่ตรงนี้ นี่ ครับเป็นห้องนี้นี่เปิดมาก็ ลง สระว่ายน้ำได้เลย นี่ดูสระว่ายน้ำว้า นู่นต่อยาวนี่ แต่ตอนนี้ฝนตกเนาะแล้วก็อันนี้ภายในห้องนะเดี๋ยวพาไปดู นี่ นี่ภายในห้อง ชิง นี่นะแล้วก็อันนี้ห้องน้ำ เขาใช้อยู่ นี่ห้องน้ำนะครับนี่ประมาณนี้อาชีพดอกบัว เล็กๆประมาณนี้ นี่ที่พักเรานะครับนี่ น้ำตรงนี้ให้เด็กเล่นนะครึ่งนี่ ครึ่งเข่านี่นะนู่น เห็นเขาไหมเห็นเขาไหม เขาอยู่นู่น อืมขาวนูขาวนูขาว ครับ <coughs> ซึ่งวันนี้เรามาไอ้นี่เนาะแบบเป็น ฝนตกพอดี มันก็เลยแบบมีหมอกที่ภูเขาอะดูดิ แบบ ด้านหลังอย่างเงี้ย ปะปลาย เนี่ยดูดิ น่ะ สวยมากเลยนะตอนเนี้ย เนี่ย ดูดิ อ่า นะครับ <coughs> บาย เช้าวันที่สองอันนี้เรามาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ เฮ้ย เล่นได้ป่ะครับพี่ เทสกันน้ำนะ ไป <laughs> นี่นะครับ วันที่ฝนไม่ตก นี่ ดูท้องฟ้าซะก่อน เออ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ รีวิวที่พักต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ